เป็นจั่งใดแหน่ โตเก็บหลักฐานอิหยังได้บ่
ตอนนี้เรามีแค่คลิปเสียงของพวกมัน ที่มันคุยกันกับลูกน้องเรื่องบ่อน แล้วก็เรื่องสัญญาเงินกู้นอกระบบ แต่เราว่าหลักฐานส่ำนี้บ่น่าสิเฮ็ดหยังพวกมันได้
แม่น เราต้องหาหลักฐานที่มันมีน้ำหนักกว่านี้ บ่ซั้นเอาพวกมันเข้าคุกบ่ได้ดอก ถึงพวกมันติดคุกบ่โดนก็ถูกปล่อยออกมาอยู่ดี
แล้วเราสิไปหาหลักฐานพวกนั้นมาจากไส
เรารู้มาว่า พวกมันมีเครือข่ายยาเสพติดพร้อมเดะ เพราะแต่ก่อนเราเคยไปซื้อยากับลูกน้องมัน แต่ความลับเรื่องนี้ มันบ่เคยหลุดให้ลูกน้องรู้เลย แล้วก็พวกหลักฐานที่มันฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา ถ้าตำรวจจับลูกน้องมันได้สักคน แล้วก็มีหลักฐานชัดเจน อาจสิเอาพวกมันเข้าคุกได้ตลอดชีวิต หรือถึงขั้นประหารเลยก็ได้
คันซั้นเราก็ลุยเลย
เดี๋ยว เรามีกันแค่สองคน เราหาพวกก่อนดีบ่
อืมเราก็ว่าดีคือกันเราก็พอมีหมู่ที่เชื่อใจได้อยู่แถวนี้อยู่ ไปเราไปหาพวกมันนำกัน
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิตเอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝัง